สวัสดีครับ อันนี้เริ่มกันอีกแล้ว วันนี้มาแมคโดนัลล์นะครับแมคโดนัลล์ อันนี้เป็นกล ซอส พลัง เวลาเล่นก็ไม่ได้ยาก ก็เอาซอสพริกของแมคโดนัลล์มา ครับใส่ในกระป๋อง อันที่กระป๋องอิชิตันไม่ค่อยดี ขวดอิชิตันไม่ค่อยดี แล้วก็ค่อยผ่อนคลายแล้วมันก็จะลอยนะครับลอย เสกอึดหยุด ลงลงลง ตรงนี้เล่นไม่ได้ยาก เวลาเล่นเหรอครับ ก็คือเราจะคลายขวดเข้าใจคำว่าคลายขวดไหมครับ แล้วก็เสกให้มันลง เสกช้าๆช้าๆแล้วหยุดหยุด แล้วให้มันลอยขึ้นลอยขึ้น ลอยขึ้น <laughs> ยังงงอยู่ใช่ไหมครับ เวลาจับก็คือเรา ดูลีลาแล้วเราขยับเอาค่อยลงลง ลง หยุดลอยขึ้นลอยขึ้น ลอยขึ้น ลอย นะครับ ไม่ได้ยากไม่ได้ยากนะมีคนหยาบๆโผล่มาอีกแล้ว นี่อาจารย์นะครับ เอาถึงขั้นว่ามึงเลยเหรอไอ้ห่านี่ ไปดูช่องอื่นไปลูกนะอย่าเป็นศัตรูกันเลย นะครับให้มีมารยาทนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะสอนให้ นะครับ เวลาขยับเนี่ยเราก็แค่บีบให้ตัวขวดเนี่ยเราจะบีบมาแล้วมันก็จะค่อยๆลง นะครับลง คนที่รู้แล้วไม่อยากรู้อย่าอวดเก่ง นะครับ แล้วเราก็ค่อยคลายไอ้ตอนที่คลายเนี่ยหรือตอนที่จะบีบเนี่ย เธอต้องเข้าใจนิดนึง นะครับ ทำยังไงไม่ให้เขารู้ ทำยังไงไม่ให้เขาเห็นว่าเรากำลังบีบขวดและทำยังไงไม่ให้เขารู้เรากำลังขยับแล้วเราก็จับแล้วเราก็เขย่าอย่างนี้ดูนะหมุนอย่างนี้ปุ๊บ ตอนนี้สั่งให้มันหมุน ลงมาก่อนแล้วสั่งให้มันหมุน หยุด แล้วก็ค่อยหมุนตามที่เราบอก เห็นไหมมันจะค่อยๆหมุนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันมีเทคนิคอยู่ นะครับมันมี เทคนิค แต่ตัวนี้เคยออกรายการตีสิบ อันนั้นได้มา 5,000 เขาให้เชิญไปออก แต่ตัวนี้เล่นไม่ยาก เล่นไม่ยากก็ค่อยๆปล่อยนะครับค่อยๆลอยขึ้นมานะ จับแล้ววุบ ค่อยๆลงไปวางลงไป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  เท่านี้เอง นะครับ กดติดตามครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยอาจารย์จะสอนทุกวัน นะครับเปลี่ยนส่งเปลี่ยนเสื้อไว้เดี๋ยวสอน แต่บางทีบางสอนเราจะไม่อัดคลิปนะครับเราจะไม่อัดคลิป ตอนนี้มาที่ แมคโดนัลล์ นะครับเห็นไหมสัญลักษณ์แมคโดนัลล์ เวลาเล่นเราจะรู้ว่าตรงไหนเล่นได้หรือเล่นไม่ได้นะครับดูที่ตรงไหนก็เปิดขวดแล้วก็ซอสวางลงถ้าซอสตรงไหนลอย เล่นได้ ถ้าซอสตัวไหนจมเล่นไม่ได้ แต่ตอนนี้พอมันลอยถ้าเกิดมันลอยมากเราอาจจะต้องถ่วงซอสนะครับหาอะไรมาถ่วง ให้มันหนักขึ้นมานิดนึงนะครับต้องทำแล้วเราค่อยๆบีบอย่างนี้เห็นไหม บีบ ตอนนี้ตอนบีบสิครับตอนบีบอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะลงมาทันทีเลยไหม พอเราคลายมันก็จะลอยขึ้นไหมครับ คลายมันก็จะลอย เคล็ดลับตัวนี้ จริงๆแล้วมันมีมาตั้งนานมันก็เป็นมายากลเก่าๆเพียงแต่ว่าลีลาในการทำหรือวัสดุนี่ขวดอิชิตันมันสวยแต่มันบาง สู้เอาขวดพวกเป๊ปซี่ไม่ได้มันจะหนา นี่เอาอิชิตัน แต่สูตรขวดมันสวยดีมันเป็นกระหลัดคล้ายๆเพชร จับกินมาแต่เวลามาบีบปุ๊บมันจะรู้เลย ก็เล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ตรงนี้ ที่อาจารย์เคยเล่นก็ใช้ขวดโค้กขวดเป๊ปซี่ซึ่งมันจะหนาหน่อยแล้วมันจะลักษณะกลมอันนี้ลักษณะเหลี่ยมสวยแต่จริงแต่เวลาเล่นอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ถ้าเราคาไว้อย่างนี้ปิดแล้วเราก็ค่อยๆขยับ มันก็พอใช้ได้พอใช้ได้อยาก เขี่ยมือซ้ายมือขวาหรือการขึ้นของซอสมันต้องให้สัมพันธ์ นะครับขึ้นให้สัมพันธ์ ขึ้นไปสัมพันธ์ ตอนนี้ก็มาดู28คน นะครับก็พอใช้ได้ อันนี้คือกลซอสพลัง หนูๆลองเอาไปทำเล่น อย่าลืมเปิดฝา ใส่ไป ซอสตัวไหนถ้ามันลอย เล่นได้ แต่ถ้ามันจม ไม่ต้องมาเล่น จมแล้วทำให้ลอยนี่ทำลำบาก แต่ถ้าลอยจะทำให้มันจมไม่ได้ยากก็คือบีบขวดจำได้ไหมครับบีบขวด มันก็จะจม คายขวด มันก็จะลอยหมุนขวด เวลาให้อยู่ตรงกลางมันก็จะหมุนดูนะอาจารย์บังคับให้อยู่ตรงกลาง ไอ้ตรงนี้มันก็จะหมุน เราต้องหมุนขวดก่อนครับแล้วบังคับให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วน้ำในขวดมันหมุนอยู่ไง ไอ้ซอสมันก็จะหมุนตามถูกไหมครับเมื่อกี้อาจารย์หมุนอย่างเงี้ยหมุนขวดถูกไหมครับอาจารย์หมุนขวดปุ๊บพอมันอยู่ตรงกลางถ้ามันอยู่ข้างบนมันติดข้างบนมันก็จะไม่หมุน หรือมันจะหมุนน้อยแต่ถ้ามันอยู่ตรงกลางเมื่อไหร่มันก็จะหมุนแล้วก็แกล้งว่าเราสั่งให้มันหมุนแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้สั่งมันหมุนเอง แต่ลีลาเราต้องสำคัญมองจับ ขึ้น แล้วขยับ นะครับพวกนี้ อุปกรณ์หาง่ายๆ อุปกรณ์หาง่ายๆแก้วนมลดนมเพิ่มยังไม่มีแต่วันนี้เอานั้นให้ดูละ แต่ลบไปละตัวนั้นลบไปละ ลบไปละออกมาซับ นะครับ วันนี้ก็ฝากเท่านี้แต่จำไว้นิดนึง บอกต่อๆกับเพื่อนๆด้วย ต้องกดติดตามก่อนนะครับแล้วกดกระดิ่ง กระดิ่ง เวลาอาจารย์โพสต์สดเธอจะได้ปึ้งเลยมันจะไปเตือนเธอว่าอาจารย์โพสต์แล้ว เพราะบางทีเนี่ยอาจารย์โพสต์สดหรือออกรายการสดเนี่ยบางทีมันเป็นความลับใช่ครับบีบเมื่อกี้ถามใช่บีบบีบอย่างนี้บีบ บีบ สงสัยอะไรถามมาเลย แล้วหมุนใช่ไหมเวลาหมุนเนี่ย นะครับเวลาหมุนเนี่ย ปุ๊บ อยู่จังหวัดไหนครับอาจารย์อยู่กรุงเทพมหานคร จุ๊บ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 ตลาดนัดจตุจักรคนฟองน้ำมาไว้ก่อนเดี๋ยวสอนให้ทีหลัง ชึบเอานี่ก่อนเอาซ้อนนี่ก่อนหมุนหมุนหมุนปุ๊บลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นจมลง แต่อย่าใส่เอาขวดที่ไม่มัน ขวดเป๊ปซี่ไม่ได้ลองไปใช้ขวดเป๊ปซี่ขวดโค้กมันจะกลมมันจะลักษณะมันจะอันนี้พอบีบปุ๊บมันรู้แล้วเราบีบ ไม่สวยไม่สวย บีบปุ๊บเขาเห็นเลยว่าเราบีบเห็นไหม ไม่สวย เอาโค้กดีกว่ากลมๆบีบจะสวยกว่าแล้วรู้สึกว่าโค้กมันจะพลาสติกมันจะหนากว่านะครับ อย่าลืมบอกเพื่อนๆนะครับอย่าลืมบอกเพื่อนๆ กดติดตาม กดติดตามโอ้อยากเจออาจารย์จตุจักรไงครับตลาดนัดจตุจักร นะครับ อยู่ไหนสีอะไรเนี่ย นครศรีธรรมราชเหรอ มาครับอะไรเนี่ยต้องใช้อะไรทำบ้าง อันนี้เหรอก็ซอสไง แมคโดนัลล์ขอก็เลยมาอันไหนลอยเล่นได้อันไหนจมเล่นไม่ได้ นะครับ ID ไลน์ของอาจารย์เหรอ 0851262672 ตัวซอสขอเขาขวดเอาขวดน้ำเป๊ปซี่ดีกว่าบีบมันก็จะลง นี่กลอะไรหรือครับนี่กลอะไรนี่อันนี้กลพลังจิตซอสทำเพลง คนมันก็จะเรียกเรามีพลังจิตแต่จริงๆแล้ว ไม่ได้มีแล้วครับ ไม่ได้มีครับแล้วก็จะลอยขึ้น ลงพลึบลงอืดลงอะไรไหม ลอย นะครับ ช่างเขาเถอะเขาจะด่าก็ปล่อยเขาเถอะ <laughs> คนบางทีห้ามกันไม่ได้ช่างมัน บีบ ปื๊ด ค่อยๆบีบเนี่ยขวดมันไม่ค่อยดี ใช้ได้ลูกคนอ่อนก็ใช้ได้เขาก่อนทดสอบก็ลูกคนอ่อนแต่ต้องดูนะไหนลอยไหนจมนะครับลูก นะครับต้องดูอันไหนจมอันไหนอันนั้นลอยนะครับ อันไหนจมอันไหนลอยคุณต้องมองพิจารณากันเองนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ ฝากนะครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับอันนี้ก็เป็นมายากลเล็กๆน้อยๆที่ให้ รายการสดอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่ง สอนฟรีอุปกรณ์หากันง่ายๆขวดน้ำอัดลมจำได้ไหมครับ ซอสไป แมคโดนัลล์หรือ MK อะไรต่างๆถ้าเกิดเขามีซอสขอมาแล้วก็ระวาง นะครับ อ๋อวันนี้คงอยู่นานไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว กำลังจะเคลียร์หลายๆอย่างนะครับว่าจะสอนยังไงดีให้มันมีความรู้จริงๆนะครับแล้ว อันที่ได้ก็จะทำยังไงนะครับโอเควันนี้ก็10 กว่านาทีละ แต่ตัวนี้เดี๋ยวจะโพสต์ลงนะครับจะโพสต์ลง สวัสดีครับ